อ่ะวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรคะ เรียนเรื่องอะไร ส่วนอะไรนะ อะไรนะ อ่าส่วนประกอบของพืชนะคะ มีอยู่ มีอยู่ด้วยกันห้าส่วนนะลูกนะลูกเนาะอ่ะส่วนที่อยู่ใต้ดินก็คือหนึ่งหนึ่งคืออะไร หนึ่งคืออะไรนะ จารุทัศน์ หนึ่งคืออะไรครับ รากนะคะสอง สองอะไรนะ ลำต้นอ่ะสามสามอะไร ใบ นะคะสี่ ดอกนะคะ แล้วก็ห้าห้าคืออะไร ผลอ่ะเอาใหม่หนึ่งหนึ่งอะไรนะ อ่ะชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะคะ กิตติชัยหันหน้ามาใครยังไม่ชูนิ้ว อ่ะหนึ่งคืออะไร อะไรนะ อ่ะยังไม่ชูนิ้วเลยอ่ะหนึ่งรากนะคะอ่ะสองสองอะไร ลำต้นนะคะอ่ะชูสองนิ้วสิ ลำต้นอ่ะสามอ่ะชูสามอ่ะสามอะไร ใบ นะคะอ่ะสี่สี่อะไร ใบแล้วก็ ดอกนะคะอ่ะสี่อะไรนะสี่อะไรนะ ดอกนะคะ และห้าห้าก็คือ ผลนะคะอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะวันนี้สนุกไหมคะ สนุกนะคะอ่ะโอเค